เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยชิบหาย
แต่ผมว่าผม
เฮฟวี่ฝากเช็คหน่อยนะ mark 4
นั่นไงเจอแล้ว
ไอ้อ้วนก่อนหน้านี้
มีสองคันเฮ้ยรถพังแล้ว มักจะ
เป็นรถแลบ
มีอ้วนคันหนึ่ง
รถพังรถพังรถพัง
รอแป๊บ
แทง
ไปอะ ไปแทง
กำลังโหลดกำลังโหลด
ต้อง mark
แทงอยู่ไหนครับ
ต้อง mark จ่า
นี่เหรอ
อุ้ย
เสียงเป็นเสียงแทงเลยอะ แทงเลยอะ
แทงเอา engine ให้ละ engine ดับ ตามเลย
มีอินฟานด้วยนะ ทางรถ
โลจิโลจิโลจิ
แทงเจ็บแทงเจ็บมาก น่าจะเกือบไหม้ละ
โลจิตรงบาโว
ก็ผมมีอินฟา
ทำไมความรู้สึกเหมือนโดนชิดเลย
พร้อม ไอ้มาต้องส่งผมเลยก็ได้นะ
โอ้ลูกซองมัน
แทงเหรอครับ
ใช่ใช่ แจ้งมาหน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมตัดแท็กเหลือเลยให้ แทงเจ็บมากนะจ๊ะ
รับทราบ
ดาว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 แทงดาวคู่ ของเรายังอยู่
เอามาขึ้นรถไปกับผมเขารถแหละอ๋อโอเค
ไม่เอากระสุนครับจ่า
อยู่ตรงรถ เราวิ่งข้ามไปแล้ววิ่งข้ามถนนไป
ทราบ
ตรงน่าจะตรงมอไซค์
มอเตอร์ไซค์หลังสาม
น่าจะใช่น่าจะใช่ผมเห็นเขาวิ่งไป
เดี๋ยวทำไมผมโดนเพื่อนร่วมทีม จ่าบอกจ่าสะท้อนหนึ่งหน่อยยิงผมเพื่ออะไรผมยิงโป๊กเขาอยู่เนี่ย บอกเขาว่ารับผิดชอบผมเลยหมอสะท้อนหนึ่ง
อุ้ยหลังกำแพงเต็มเลยเพื่อน
บอกใครเดี๋ยว
วางเพื่อนนะเพื่อนวิ่งเข้าไปแล้ว
เขา ผมอุตส่าห์ยิงโค้งเขาเป็นคือเป็นตั้ง3-4 ตัวแม่งเอ้ยกูมาตายเพราะกระสุนหมอ
มีคนวิ่งไปหา
ใครที่อยู่ในธงลองดันไป mark Bravo ก็ได้ครับ เขาแจ้งมาว่าน่าจะเป็นแถบเขา
น่าจะแหบจริงแล้วครับ ตอนแรกไปนอนในป่ากันเต็มเลย นอนในป่าแม่งเปิดไฟฟ้าบอกว่าแม่งโดนกินเรียบ
มันวิ่งข้ามมาฝั่งนี้
บ้านเล็กบ้านเล็ก
เขานอนอยู่ชิดว่า
ไม่ตายแม่งวิ่งเล่น
ขับรถเลยขับรถเลย
มีตัวหนึ่งนะ
ขับรถเลย เข้าได้เข้า ครับ
ปีนฟางแล้ววิ่งไปหา
รับทราบรับทราบ
อาโมอาโมโบโบอาโม
เยอะมาก
เพื่อนโอ้โหตกใจ
ดูดีๆดิ